ความหวังใหม่ชาวเอเชีย ซนฮึงมิน ก้าวข้ามคำดูถูกสู่นักเตะเวิลด์คลาส
มุมประตู
สวัสดีครับเรามุมประตูวันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะที่เป็นความหวังของชาวเอเชียกับซนฮึงมินถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยในวัยเด็กก็เหมือนกับเด็กทั่วไปที่พ่อแม่ทุกคนก็มักจะถามลูกเสมอว่าโตโตอยากเป็นอะไรหลายๆคนอาจจะตอบว่าอยากเป็นตำรวจทหารข้าราชการนักธุรกิจอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ฮึงมินเนี่ยเขาตอบว่าผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับพ่อเขาก็แสดงสีหน้าที่เคร่งเครียดออกมาแล้วตอบว่าแกคิดดีแล้วใช่ไหมพี่ชายของเขาที่นั่งอยู่ข้างๆก็บอกเหมือนกันครับผมว่าเขาอยากเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันครับพ่อพร้อมกับมือที่แย่งเค้กของซอนไปในระหว่างที่กินอาหารกันอยู่ทำให้เขาทั้งสองทะเลาะกันพ่อจึงหยิบลูกบอลออกมาสองลูกแล้วบอกว่าว่าไงนักฟุตบอลพวกแกออกไปเดาะบอลข้างนอกเดี๋ยวนี้แล้วห้ามให้บอลตกพื้นเด็ดขาดพวกเขาทำไปราวๆสี่ชั่วโมงครับแถมไม่ได้พักทำให้พวกเขาเนี่ยตาลายจนลืมไปเลยเรื่องที่ทะเลาะกันสำหรับพ่อของซนฮึงมินนะครับผมเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนและยังเป็นโค้ชให้กับทีมโรงเรียนอีกด้วยเลยมีความจริงจังมากๆที่ลูกทั้งสองอยากจะเป็นนักฟุตบอลพอเลยเตรียมความพร้อมสร้างแผนให้ลูกทั้งสองคนหวังจะเป็นนักเตะที่ดีมีบางวันนะครับทั้งสองเนี่ยซ้อมด้วยกันหนักมากๆจนทำให้พี่ชายของเขาเนี่ยต้องพูดออกมาว่าไม่ไหวแต่ไม่ใช่กับซอนฮึงมินครับเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆเขาเป็นเด็กที่สู้ไม่ถอยเลยบ่งบอกถึงความตั้งใจที่เขาจะเป็นนักฟุตบอลเมื่อเวลาผ่านไปเขาได้รับโอกาสในการเข้าร่วมเล่นทีมในเกาหลีก่อนที่จะเดินทางครั้งใหม่สู่การเป็นนักเตะดาวรุ่งในทวีปยุโรปครับผมที่ประเทศเยอรมนีในวัย สิบเจ็ด ปีเขาจากครอบครัวมาเพื่อตามหาความฝันที่สโมสรฮัมบูร์กซอนฮึงมินณตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ถูกต้อนรับจากเพื่อนร่วมทีมดีนักนะครับผมเขาย้ายไปอยู่ในที่เยอรมนีเนี่ยในตอนเด็กๆถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างลำบากเลยสำหรับเด็กชาวเอเชียทั้งการเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมเขาต้องเจอกับการดูถูกเหยียดหยามเป็นอย่างมากครับผมแถมทิ้งท้ายว่าเป็นนักเตะเอเชียที่ไม่สามารถค้าแข้งในทวีปยุโรปได้หรอกคำพูดนี้ฝังหัวจิตหัวใจเข้ามาตลอดแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาบอกตัวเองเสมอว่าการล้างแค้นครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นให้ได้และมีเหตุการณ์ที่ทำให้ซนฮึงมินนะครับปลดล็อกการล้างแค้นของเขาได้สำเร็จคือการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด โดยทีมเยอรมนีเดินทางมาแข่งขันยังรัสเซียในฐานะแชมป์เก่าแต่ในปีนั้นพวกเขากลับมีผลงานที่ย่ำแย่ก่อนที่จะตกรอบแรกด้วยอันดับบ๊วยของกลุ่มซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือเกมที่พวกเขาพ่ายให้กับเกาหลีไปสองประตูต่อศูนย์ซนฮึงมินได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมบอกเลยว่าถ้าปกติเนี่ยผมเห็นเพื่อนร่วมอาชีพร้องไห้ผมมักจะเข้าไปปลอบพวกเขาเสมอนะครับแต่เมื่อครั้งที่ได้เจอกับคนเยอรมันร้องไห้เนี่ยผมรู้สึกดีใจที่ได้ล้างแค้นให้กับสิ่งที่ผมเคยเจอมาจากบทสัมภาษณ์นี้ดูเหมือนว่าความเจ็บแค้นของเขาเนี่ยค่อนข้างหนักหนาเลยนะครับผมถือเป็นการล้างแค้นที่ปลดปล่อยจริงๆในปี สองพันสิบสาม ครับผมซนฮึงมินเนี่ยได้ย้ายมาอยู่กับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโร เขาปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเขายังทำประตูให้กับทีมได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น แปดสิบเจ็ด นัด แต่นั่นก็ไม่ทำให้เขาเป็นที่ยอมรับมากนัก มีคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าเขาไม่ใช่นักเตะ world class มีแค่ฟอร์มการเล่นที่ดีเท่านั้น แล้วบทพิสูจน์ฝีเท้าของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งครับผม ในลีกที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกกับทีมทอตแนมฮอตสเปอร์ ปีแล้วปีเล่าเขายังเป็นซอนฮึงมินคนเดิม ซนฮึงมินที่มีหัวใจแข็งแกร่ง ซนฮึงมินที่ไม่เคยยอมแพ้ ซนฮึงมินที่พร้อมเสมอไม่ว่าจะสนามไหน ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คนทั้งโลกได้เห็นว่านักเตะเอเชียคนนี้ เขาจะเป็นนักเตะที่ดังระดับโลกให้ได้ ซอนเป็นนักเตะที่มีความถนัดทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากมากสำหรับนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้าแบบนี้ทำให้คู่แข่งรับมือกับเขาได้ยากมากๆ แถมเจ้าตัวยังยิงบอลได้อย่างรุนแรง ทั้งลูกยิงไกล และการหาพื้นที่ในการจบสกอร์ แถมยังมีสปีดความเร็วที่ดีมากๆอีกด้วย คือต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือคุณสมบัติของนักเตะ world class โดยแท้จริง ถ้าดูจากผลงานที่เขาเคยทำควบคู่ไปด้วยนะครับผมในแต่ละปีเนี่ยถือว่าสุดยอดมาก ซอนเนี่ยจะยิงไม่ต่ำกว่า สิบห้า ลูกในแต่ละปี ล่าสุดครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดในพรีเมียร์ลีกร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยการทำประตูไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู นี่คือซนฮึงมินในร่างทองที่แท้ทรู เขาใช้ผลงานและฝีเท้าของเขาตอบกลับคำวิจารณ์ทั้งหมด แต่ฟอร์มการเล่นครั้งนี้ยังไม่พอ เขาไม่ได้ถูกเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีก ซึ่งการประกาศผลครั้งนี้ทำเอาแฟนบอลไก่เดือยทองและแฟนบอลชาวเอเชียงงไปตามๆกัน แม้กระทั่งสื่อในอังกฤษก็ยังถกเถียงกันว่าทำไมเขาถึงไม่ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีก ทั้งๆที่ผลงานดีขนาดนี้ หรือเป็นเพียงเพราะเขาเป็นชาวเอเชีย ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับกับเหตุการณ์นี้ ท้ายที่สุดทีมงานมุมประตูก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเตะเอเชียอย่างซนฮึงมิน ได้พิสูจน์ตัวเองกับการเป็นนักเตะระดับโลก และสู้ต่อไปในอนาคต เปิดทางให้ทั้งโลกได้เห็นตัวตนของคนเอเชียของเรา เพื่อปูพื้นฐานให้กับเยาวชนคนเอเชีย ได้มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในการก้าวข้ามความมืดทุกอย่าง เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับซนฮึงมินก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมุมประตู ได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ